ยืนยันแล้ว OnePlus Ace 3 มีหน้าจอ 1.5K สว่างสุด 4,500 nits ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศเตรียมเปิดตัว OnePlus Ace 3 สมาร์ทโฟนรองเรือธงรุ่นใหม่ที่ประเทศจีนในวันที่ 4 มกราคมนี้ครับยังได้เผยดีไซน์ออกมาครบถ้วนก่อนหน้านี้แล้วครับ ล่าสุดก็ได้ปล่อยทีเซอร์ใหม่ที่พูดถึงเรื่องหน้าจอแสดงผลออกมาแล้วครับ โดย OnePlus Ace 3 จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลระดับท็อปไม่แพ้รุ่นพี่ ยืนยันว่าจะใช้เป็นจอ OLED จากทาง BOE ความละเอียด 1.5K พร้อมกันนี้ยังเป็นจอ 8T LTPO ที่ประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความส่องสูงสุดของหน้าจอ OnePlus Ace 3 จะได้ความส่องสูงสุดที่ 4,500 nits อีกด้วยครับถ้าดูจากสเปคนี้แล้วก็แทบจะเหมือนกับ OnePlus 12 รุ่นท็อปเลยครับ เพียงแต่ความละเอียดน้อยลงเหลือ 1.5K จาก 2K ครับ ส่วนสเปคอื่นที่เผยออกมาจนถึงตอนนี้ OnePlus Ace 3 จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ให้แบตเตอรี่ขนาด 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ และมีกล้องหลัง 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ IMX 890 เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับสำหรับ OnePlus Ace 3 จะเปิดตัวที่จีนก่อน และรีแบรนด์ใหม่เป็น OnePlus 12R เปิดตัวในตลาด global ในวันที่ 23 มกราคมปีหน้าครับ